สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราช่อง TA DJYTV สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม ก็เกมโปเกมอนแหละครับท่านผู้ชมโอเคนะครับผมวันนี้อยู่เกมโปเกมอนนะครับผมก็มันจะเรียกว่าเกมโปเกมอนอะไรวะเรียกว่าโปเกมอนแบนโลอะไรไม่รู้อะไรสักอย่างผมแปลภาษามาครับก็ถ้าผม อ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมแล้วผมค่อยไปแปลแล้วก็ไปอ่านไปอ่านชื่อเกมทีหลังนะก็มีแต่เล่นอย่างเดียวนะครับผมโอเคอะไรประมาณนั้นนะก็สำหรับวันนี้ก็อยู่ในเกมโปเกมอนนะครับผมโอเคเนาะโอเคก็หายกันว่าทำคลิปประมาณสองสัปดาห์ก็ได้นะผมก็ขออภัยนะไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปนะครับผมวันนี้เราก็ว่ามีเวลาอัดคลิปก็เราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมก็โอเคอะไรประมาณนะครับผมโอเคมา ครับน่าจะลงไปโอเคนะครับผม สำหรับนี้ก็จะมาเล่นเซตโปเกมอนตัวใหม่ไหมก็เดี๋ยวหาก่อน เอาเจ้านี่นี่ พิกาชูอยู่ไหน นี่ครับผม พิกาชูมานี่ผมไม่ได้เล่นมาหาไม่ได้เล่นนานนะผมสำหรับพิกาชูครับผมโอเค นะน่าจะลงไปโอเคลงไปนะครับผม โอเค นี่เราก็จะ อยู่ในเมืองใหม่ครับผมท่านผู้ชมเนี่ย นะ จาก อี พี ที่แล้วนะครับผมโอเค อี พี ที่แล้วเราก็ว่ามาเมืองนี้นะครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองนี้เช่นเช่นกันนะครับผมเช่นเดิมครับผม โอเค เรามาต่อจากภารกิจที่แล้วนะครับผมสำหรับภารกิจนี้ก็ โอเค น่าจะลงไปนะครับผมเนี่ย ลงมานี่ก็จะเป็นนี่ครับผม นี่ครับผมพระราชวังครับผมโอ้โห เราก็จะเข้าไปครับผมอะไรประมาณนั้นครับโอเค ถ้าผมบอกว่าพูดตีตีติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาสองสัปดาห์ก็ เสียงแหบไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็พูดแบบตีติดขัดอะไรประมาณนั้นนะครับโอเค นะ ก็มันก็จะให้เราเข้าไปด้านในนะครับผมโอเค อืม โอเคครับผมปะแล้วก็เข้าไปเลยนะโอเคนี่ เข้ามาด้านในเนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวด้านนี้โอเคครับผม แล้วก็รอนิดนึงนะครับผมภารกิจนะ โอเค โอเคผมก็ลงไปนะครับผมด้านล่างครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวขวาเดี๋ยวเออ นี่ครับผมก็จะเป็นภารกิจให้เรานะครับผมโอเค นี่นะครับแล้วก็จะมาเจอกับพวกแก๊ง ล็อกเก็ตหรือเปล่าก็น่าจะใช่นะโอเคน่าจะใช่เนาะแก๊งล็อกเก็ตอะไรประมาณนั้นนะครับโอเค ก็คุยกันยาวๆครับผมภารกิจโอเค อืม ก็ มาถึงภารกิจที่เราว่าจะมาสู้กับเจ้าตัวตลกครับผมโอเคอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะผมก็ลองเล่นมาแล้วรอบนึงก็มาอัดใหม่อะไรประมาณนั้นนะโอเค นี่ครับผม อืมอลังการงานสร้างมากครับผมดู นี่มีแต่ตัวละครซ้ำๆเดิมนะ <laughs> โอเคแต่ประมาณนั้นก็ตัวละครก็น่ารักนะผมทุกตัวเลยนะเป็นตัวละครที่น่ารักมากเลยนะสำหรับตัวเกมเลยนะ น่ารักมากโอเค ถ้ามันเปลี่ยน skin ได้เลยมันนี้ก็น่าจะสนุกนะก็น่าจะแบบว่า อืม น่าจะสนุกนั่นแหละท่านผู้ชมถ้ามันเปลี่ยน skin ได้เนาะ โอเค แต่ skin เราก็น่ารักก็แหละโอเค นี่ตัวละครน่ารักมากครับผม แล้วก็จะมาเจอกับ เจ้าหญิงนะครับผมใช่หรือเปล่านะ นี่ครับผมนี่ อยู่กันเยอะมากเลยนะ โอเคนี่แต่เราก็เพ้อฝันนะผมตอนนี้โอเคแต่เราก็ว่าเป็นความจริงครับผมมันก็ให้เราว่าให้เรา save นะครับผมตัว save เราก็กดตัวสีฟ้าครับผมแล้วก็ถ้าเราไม่ save ก็กดตัวสีแดงนะแต่ผมขอไม่ save ก่อนนะโอเคแล้วมานี้นะครับผมถ้าใครจะ save ก็ใบสีฟ้าแล้วก็ save ตัวสีฟ้านะครับผมตัวนี้นะผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วโอเคแล้วก็ขึ้นไปเลยนะเนี่ยเป็นภารกิจของมันนะครับผมโอเคของเรานะครับผม นี่นะครับผมนี่เจอจริงๆครับผมเนี่ย นะครับผมถ้าคลิปนี้ผมเสียงแหบก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมโอเคมา อืม
上吧，就决定是你了，皮卡丘。
โอเคครับผมเอาโปเกมอนเราว่าเลือดยังไม่เต็มนะครับผมโอเค เราก็เจอกับเลเวลห้าสิบห้าครับผมเลือด เลือดหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับผมเจอโอเคน่าจะชุดเดียวตายครับผม ไม่ครับผมโอ้โหท่านี่แบบว่าทำร้ายตัวเองเลยนะ นี่พิคาชูครับผม เจอกับอันนี้
使用
โอ้โห damage แต่มันก็ตีเราไม่เข้านะ นี่ยี่สิบครับผม
击波。
อืมนี่สายฟ้าแสนโบครับผม เรียบร้อยครับผม จบเกมโอเค เจอกับเจ้าตัวนี้นะครับผม
使用电击波。
นี่ สายฟ้าแสนโบแรงมากครับผมแต่เราก็ติดสถานะพิษครับผมอะไรประมาณนะ ติดพูดยังไง มันมันว่าลดเลื่อนให้เราอะไรประมาณนั้นนะ
击波。
โอเค ติดพิษอะไรประมาณนั้นโอเคเราก็ไม่ตายนะ โอเคก็ชนะเรียบร้อยแล้ว ไม่ครับผม easy ครับผม โปเกมอนเราว่าเลเวลเยอะนะ <laughs> เราก็เลยบอกว่าเล่น mod แบบว่า mod เงินเยอะอะไรประมาณนี้นะอัพตัวละครหินอัพแล้วนะถ้าเราไม่อัพอะไรประมาณนี้แบบว่ามันจะไม่ผ่านภารกิจนะครับท่านผู้ชมมันเล่นยากมากเลยนะครับสำหรับตัวเกมเลยนะเล่นยากมากครับผมเล่นยังไงก็ไม่ผ่านเลยประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเล่นยากมากนะ โอเคโปเกมอนเราว่าโปเกมอนเราเล่นเล่นเลเวลสูงๆใช่ไหมเรามาเล่นแล้วก็เจอเลเวลแบบสูงกว่าเราไปอีกนะก็เล่นยากเลยประมาณนี้นะที่จะขึ้นเทเลเวลเทเลเวลได้ก็นานมากก็มันก็ให้เราว่ากด save เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมผมก็จะไม่ save นะ save ก็กดตัวสีฟ้านะครับอะไรประมาณนั้นนะ โอเคนะครับผมนี่ก็ขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวเมื่อกี้นี้พี่ก็ชูเราว่าเลือดน้อยครับผมโอเคไม่ครับผมใส่ยาไปเลยครับผมฟื้นฟูครับผม เซราวิน่าแล้วก็เลือดเต็มโอเค น่าจะเจอกับคนไหนครับรอบนี้โอเคนะครับขึ้นไปเลยนะโอเคเนี่ย นะ นี่เจอกับคนนี้ครับผม เจ้าหัวหัวฟ้าครับผมน้ำเงินหรือฟ้าวะน่าจะน้ำเงินนะโอเคนะนี่ตัวละครน่ารักมากเลยนะดู
上吧，就决定是你了，
โคตรน่ารักนะ โอเค
皮卡丘。
นี่พิคาชูมา โอเคเราขอเอาเป็นท่านี้ โอ้ท่าเดิมผมน่าจะผมจะไปเปลี่ยนท่าหน่อยนะครับโอ้ท่าว่า damage เบามากเลยนะดูดู มันทำมัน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 ลอกเลียนผมนะโอ้โหลอกเลียนผมก็แรงกว่าผมอีกโอเคเราจะเอาท่าไหนท่ายี่สิบนี่นะซิลพิเนียมครับผม แปดร้อยครับผมโอ้โหแรงมากครับผม เจอกับตัวนี้ตัวละครแบบ ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่นะ นี่ เรียบร้อยตายครับผมสายฟ้าเซนโบครับผม นี่ เจอกับนี่ครับผมมันชื่อว่าอะไรวะ ฟูชิอะไรวะอืม จำไม่ได้ถ้าใครรู้จักก็คอมคอมเมนต์กันได้นะผมเจ้าตัวนี้นะครับผมเนี่ย นี่เจ้ามีกระดองนะครับผมมันมันเต่าไว้ล่ะชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ครับผมมันติดปากเลยประมาณนั้นนะ อ่ะแต่ก็เสร็จเราไปเรียบร้อยครับผมโอเคเลเวลห้าสิบแปดนะผมอันนี้เจอกับธาตุใบไม้ครับผม ใน ตัวอะไรไม่รู้ครับผม <laughs> ผมไม่รู้จักโอเคก็ท่านี้ อืมเก้าร้อยเลยนะโอ้โหแรงติดทีนะ ก็จบไปอีกเกมครับผม easy มากครับผมนี่ ตัวนี้มันลอยว่าสุดยอดมากเลยนะ คลิปหน้าผมน่าจะเอามิวทูมาเล่นนะโอเค ก็ไม่ได้เล่นมิวทูมานานแล้วล่ะโปเกมอนมายาใช่ไหม สามารถเป็นโปเกมอนจิตคุมจิตอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้เอามาเล่นนะ อี พี นี้ก็ให้พิกาชูมาเล่นดีกว่าไม่ไม่ได้ลงเล่นมานานแล้วนะสำหรับตัวนี้ สามารถเล่นแต่โลเกียอะไรประมาณนี้นะโอเค ครับผม ภารกิจเราก็ราบรื่นนะครับผมไปด้วยดีนะครับผม ถ้าเล่นมอนนะผมบอกเลยไม่ผ่านแน่นอนนะครับผม บอกเลยว่าไม่ผ่านนะผมยังไงก็ไม่ผ่านนะผมโอเคผมก็มาเล่นเกมนี้เพื่อ เล่นแบบภารกิจไปเรื่อยนะครับอะไรประมาณนี้นะสนุกสนุกให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับผมก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันนะครับโอเคอะไรประมาณนั้นนะ โอเคก็ลงไปนะผมนี่เป็นภารกิจมันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมนี่ ซึ่งเกมนี้ก็ออกมานานมากนะผมน่าจะปีสองพันสิบหกนะที่จริงมันออกใน สี่สามเก้าแต่ตอนนี้มันตัดออกนะครับผมก็ ผมก็โหลดในแอปพวก เว็บแบบยังไงเว็บเถื่อนอะไรน่าจะเถื่อนหรือเปล่าไม่รู้เป็นแอปเป็นภาษาเขานั่นแหละภาษาจีนเขาแหละแต่เป็นแบบ mod นะแต่มันเป็นแบบ mod ยังไงท่านผู้ชมโอเคอะไรประมาณนั้นนะ ก็แบบไอ้โปรที่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือไม่มีแต่ผมหาโหลดทุกทุกทางแล้วก็มันไม่มีนะครับท่านผู้ชมส่วนมากก็มีแต่ mod นะ mod แบบไม่โปรแต่มันตีเราแล้วก็เราก็จะเจอกับเรื่องสูงๆแบบโกงเราอะไรประมาณนี้นะก็เราก็ไม่ผ่านด่านเช่นเคยนะโอเคผมขอแนะนำให้เราว่าเล่นภาคนี้ที่ผมโหลดนะครับผมผมสอนโหลดใหม่ก็ได้นะถ้าใครโหลดไม่เป็นนะโอเคขึ้นไปด้านบนโอเคเนี่ย นะครับผม อืมก็ยังไม่จบครับผมนี่เจอกับนี่ครับผมลุงคนนี้ครับผมนักวิทยาศาสตร์นะ ตัวละครน่ารักครับผมดู อือหือสุดยอดนะผม โอเคนะถึงภารกิจนี้แล้วนะ ซึ่งแบบว่ามีคนเคยทำนะครับสำหรับพวกสอนเดินทางภารกิจโปเกมอนสี่สามเก้านี่ก็ช่องใต้ พี เจ วาย ที วี ครับผมก็เป็นช่องแบบ เป็นแบบน้องผมนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะ แต่ผมว่าจะมาทำจบภารกิจเหมือนเขาครับอะไรประมาณนี้นะโอเคนะผมก็มีคนทำแล้วล่ะต้า พี เจ วาย ที วี นะผมก็ตา DJYTV อะไรประมาณนั้นนะ โอเคเราจะมาเปลี่ยนท่าใหม่กันเมื่อกี้เราใช้ท่า ท่าแรกก็นี่ครับผมแต่มันก็จะตีเลือดเราไปด้วยนะแล้วก็จะเลือดลดเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้นะ โอเคเจอกับฟูชิกิดานี่ครับผมนี่เป็นร่างสองครับผม อืมสายฟ้าแสนโบผมติดคีด้วยนะครับผม
效果拔群。
ธาตุมันก็แพ้ธาตุแล้วไงนะ นี่เจอแต่ธาตุใบไม้นะ เจออีกแล้ว เจออีกแล้วไม่ท่านี้ลองหน่อยโอ้ไม่เข้าเช่นเคยครับผมแต่ก็ไปแล้ว โอเคไอ้เจอกับตัวนี้ครับผมโปเกมอนธาตุน้ำผมเป็นตัวแบบว่า ในการ์ตูนอนิเมะแบบว่า สนุกนะครับผมตัวนี้ก็แบบว่าแข็งแกร่งนะครับผม
使用电击波。
ดูแล้วก็สนุกนะครับผมผมเจอตัวนี้ผมสนุกนะครับผม เป็นตอนอะไรประมาณนี้นะมันชื่อว่าอะไรก็คอมเมนต์ก็ด้วยนะสำหรับเจ้าตอนเมื่อกี้เนี่ย โอเค ธาตุใบไม้ธาตุเหมือนเดิมเข้าไหมโอ้โหไม่เข้าครับผมไม่น่าตี โอ้ผมติดผมติดพี่พี่เรียบร้อยโอเค
使用电击波。
นี่สายฟ้าแสนโบครับผม
好，效果拔群，
เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับผม easy ครับผม
好了，我们赢了。
นี่ เปลี่ยนตัวใหม่เล่นดีกว่าไหม เล่นแต่พิกาชู โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวใหม่เล่นด้วยนะ โอเคครับผมต่อไปก็น่าจะเจอกับเจ้าตัวตลกนี้หรือเปล่านะเนี่ยบิ๊กบอสเลยนะสลับยิมนี้นะมันไม่ใช่เรียกว่ายิมมันเป็นเรียกว่าปราสาทใช่หรือเปล่า <laughs> โอเคเรามาสู้กันในปราสาทนะผมอะไรประมาณนี้ พิกาชูเมื่อกี้เราไปตีไปแล้วก็ตีมา สองรอบแล้วโอเคสองแมตช์ไล่แล้วประมาณนี้เล่นโลเกียหรือเปล่า โลเกียเราก็เล่นไปแล้วสลับ part ที่แล้วนะก็เล่นตัวอื่นดีกว่า ขอเล่นตาเดียวนะไม่เล่นนานแล้วนะท่านผู้ชมก็น่าจะคิดถึงนะสำหรับเจ้าตาเดียวนะ <laughs> โอเค ไปเราไป เริ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยว ขอว่าเพิ่มเลือดก่อนดีกว่านะ เพิ่มเลือดหมดแล้วเต็มแล้วไม่ใช่เหรอโอเคมาครับผม ขึ้นไปเลยครับผม อืม รอก่อน โอเคตอนนี้เราเจอกับใครนี่ครับผมเจอกับบิ๊กบอสครับผมตัวตลก โอเคครับผมมาในสุดเราก็มาเจอกันสักทีครับผม โอเคต้นเรื่องก็แบบว่าต้นเรื่องเกมนี้ก็ตอนแรกเราก็เจอกับเจ้าตัวตลกตัวนี้แหละแต่ตอนนั้นเป็นพ่อเราไงเป็นตัวละครตัวพ่อเราไงอะไรประมาณนี้ได้เป็นพ่อของ ของตัวละครเรานะไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรนะ
就决定是你了，
ตัวละครทำมามาน่ารักมากเลย
瓦伊德。
ไม่ครับผมขอท่าสิบห้าครับผมท่าเลย ไม่ โหไม่ติดพิษไม่ติดสถานะเลยนะ โอเคขอท่ายี่สิบห้าท่าท่าแรกครับผม
使用毁灭火焰。
นี่ครับผมท่าไฟครับผม
哎呀，
แต่ตีไม่ตายครับผม
好像没什么效果啊。
ตีไม่ตายเพราะธาตุเราแพ้ไงดูธาตุมันแบบว่าชนะเราตั้งครึ่งต่อครึ่งครับผม เห็นไหมธาตุมันชนะเราธาตุแล้วนะ ไม่แต่เราก็ตีซ้ำก็ ตายเหมือนเดิมครับผมโอเคโอ้เจอธาตุน้ำครับผม อืมธาตุน้ำเหรอ ขอธาตุยี่สิบห้านะครับผมธาตุหลังนี่ออกท่าเลยนะ <laughs> damage ไม่มีเลย อืมมันตีเราไม่เข้าเหมือนเดิมครับผมขอท่านี่ผม ultimate นะผม
破坏。
นี่โอ้โหแรงมากครับผมท่านผู้ชมพันกว่านะเมื่อกี้เนี่ยดูไม่ทันเลย นี่เจอกับนี่ตัวนี้ครับผมตัวอะไรก็คอมเมนต์ก็ด้วยนะคุณคุ้นชื่อนะผมคุณคุ้นหน้าครับผมเนี่ยแต่ตัวละครนี่ตัวนี้นะน่าจะเป็นแท่งแท่งครับผมนี่ นะโอ้โหตัวอะไรไม่รู้โอเค อันนี้ไม่ติดเหมือนเดิมเออติดติดนี่ท่านผู้ชมติดแล้ว ไม่รู้ว่าติดสถานะอะไรไม่รู้นะ
使用破。
นี่ครับผมแปดร้อยโอ้ครั้งเดียวก็ตายเหมือนเดิมครับผม แรงมากครับผมเจ้าตาเดียวเนี่ยมันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคนี่นะครับผมตัวอะไรวะผมคุ้นชื่อนะมันชื่อว่าอะไรนะใครรู้จักก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผม เป็นน่าจะวิวัฒนาการร่างสองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะสำหรับตัวนี้นะน่าจะร่างสามนะใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจครับผมนี่เจอกับนี่ครับผมโปเกมอนในตำนานนะผมเนี่ยธาตุน้ำเหมือนกันนะผม ผมก็แบบว่าจำชื่อไม่ได้เช่นเคยนะผมโอเคขออภัยก็ด้วยนะ ชุดเดียวตายเหมือนเดิมเรียบร้อยครับผมนี่ เรียบร้อยครับผม ก็ชนะเรียบร้อยแล้ว easy นะครับผม โอเค นะ นี่ครับผมมีทหารนะครับผม นี่เนื้อเรื่องแบบว่าดีมากเลยนะเนื้อเรื่องครับผมโคตรดีเลยเนื้อเรื่องบอกเลย อืม ก็จะเป็นเกมจีนที่ผมว่าชอบที่สุดละสำหรับเกมโปเกมอนนะผม มันภารกิจมันแบบว่า เล่นสนุกนะครับผู้ชมแบบว่ามันยาว ภารกิจมันไม่ได้สั้นนะผมมันไม่ได้สั้นนะก็เล่นไป ดีไม่ดีเล่นไปสองชั่วโมงก็ไม่จบนะสำหรับภารกิจนะ อืมแบบว่าภารกิจยาวมากเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะ โอเคนี่นะครับผม เราอยู่ห้องใหม่ครับผมโอ้โหห้องสวยมากเลย นี่เจอกับ ผู้หญิงคนเดิมครับผมนี่ใส่แว่นนะครับผมโหโคตรเท่เลยนะ นี่ โอเคเจอกับพระราชาครับผมนี่ ก็คุยกันนานนะครับผม คุยกันนานนะครับผมผมก็จะไม่ค่อยตัดช่วงออกนะครับผมโอเคอะไรประมาณนั้น โอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ถ้าชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม